ถ้าใครที่คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรเกี่ยวออนไลน์ หรือจะเริ่มยังไงดี กำลังศึกษาอยู่นะครับ ตัดสินใจไปเลยนะครับ คุณเริ่มจากตรงนี้ คุณมาขาย ของบนแพลตฟอร์ม Shopee ผมแนะนำ Shopee ก่อนเพราะว่า มันเริ่มได้ง่ายนะครับ รวดเร็ว คุณสามารถทำอาชีพหรือทำธุรกิจออนไลน์บน Shopee ได้ทันทีแบบง่ายๆ ไม่ยาก เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการนะครับ Shopee เนี่ย มันเป็นอะไรที่ ผู้ขายเนี่ย สามารถที่จะ ขายสินค้าบนแพลตฟอร์มนี้ได้ง่าย เพราะว่าเขาออกแบบมาให้ ขึ้นขายง่าย ลงสินค้าได้ง่าย ระบบการจ่ายเงินรวดเร็ว ซึ่งผมชอบที่สุดก็คือระบบการจ่ายเงินให้คนขายได้รับเงินเร็วนะครับ เมื่อของถึงผู้ซื้อเรียบร้อยแล้ว และผู้ซื้อยืนยัน คุณจะได้รับเงินอย่างรวดเร็ว แล้ว ข้อดีก็คือ คุณสามารถขายสินค้ามือสองได้ นะครับ คุณขายสินค้ามือหนึ่งได้ คุณสามารถขายสินค้าที่เป็น Pre-order หรือ dropship ได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่เคยทำมาก่อนเลย Shopee ก็ไม่เป็นอะไรไม่เป็นนะครับ ผมมีคอร์สออนไลน์สอนสำหรับ มือใหม่เลยนะครับ ผมสอน Shopee เบื้องต้นนะครับ ใครที่ไม่รู้จะเริ่มหรือจะทำแบบไร นะครับ ผมมีคอร์สสอน Shopee สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ เป็น Shopee เบื้องต้นเลยสอนตั้งแต่คุณเปิด Account หรือลงทะเบียนกับ Shopee แล้วก็สอนให้คุณขึ้นขายเป็นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณเซตค่าเป็นทำอะไรเป็นทุกอย่าง จนถึงคุณรับเงิน จาก Shopee สำเร็จนะครับ ผมมีคอร์ส Shopee เบื้องต้นนะครับ แล้ว ถ้าใครอยากจะทำมากกว่านั้นก็คือ อยากจะขายแบบ dropship นะครับ และคนที่เคยทำคอมพิวเตอร์หรือเคยขายบ้างแล้ว อยากทำ dropship ผมมีคอร์ส ขายแบบ dropship บน Shopee นะครับ dropship สินค้าในประเทศนี่แหละนะครับ มาขึ้นขายแบบ dropship บน Shopee นะครับ ขายแบบ dropship หมายความว่าคุณไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องซื้อของมาตุนนะครับ แล้วสินค้านั้นเมื่อคุณมีออเดอร์ คุณค่อยไปสั่งซื้อจากซัพพลายเออร์แล้วก็ คุณก็ให้ซัพพลายเออร์ส่งของให้ลูกค้า หรือคุณจะซื้อซัพพลายเออร์เสร็จแล้วก็ให้ซัพพลายเออร์ส่งของให้คุณแล้วคุณก็ส่งของให้ลูกค้าก็ได้นะครับ ผมจะสอนคุณ ให้คุณมีทางเลือกต่างๆ ให้ครบถ้วนในการทำ dropship เพื่อขึ้นขายแบบ เอา dropship เนี่ยขึ้นขายบน Shopee นะครับ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ย คอร์ส dropship ขายบน Shopee เนี่ยเป็นคอร์สที่ ผมสอนเทคนิคต่างๆนะครับ สอนวิธีการต่างๆ และผมจะบอกหมดเลยนะครับว่ามีทางเลือก 1 2 3 อย่างไร ผมวิธีแก้ปัญหาอย่างไรจากประสบการณ์ตรงนะครับ เคยเจอปัญหาแบบไหนผมก็จะบอกหมด แล้วเทคนิคการขายของเพื่อให้ขายได้ง่ายและเร็ว ผมก็จะบอกเทคนิคต่างๆ ว่าทำยังไงให้คุณเนี่ยขายสินค้าได้ง่ายและเร็วนะครับ แล้วก็บอกเทคนิคอีกนะครับว่าคุณจะตั้งราคายังไง ให้ได้ราคาดีนะครับ ก็มีบอกด้วยนะ ผมมีเทคนิคต่างๆ บอกในคอร์สออนไลน์นี้ด้วยนะครับ คอร์สออนไลน์นี่ก็คือคอร์ส dropship สินค้าไทยขายบน Shopee นะครับ ถ้าใครสนใจก็มาลงเรียนกันนะครับ